อ้าวเพิ่นว่าได้มาถือว่าโชคชะตาครับขั้นใดเว้าได้จาถือว่าโชควาสนาครับกะ เป็นเทื่อแรกครับที่ผมเดินทางมาตลาดนัด บ้านขุมคำครับบ้านขุมคำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับกะเป็นเทื่อแรกแหกหมานครับเดี๋ยวผมพาย่างเบิงครับ ย่างเบิงตลาดนัดครับเป็นตลาดนัดอยู่ในวัดเพิ่นครับ เป็นวัดขุมคำอยู่บ้านขุมคำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพายางเบิงจักเล็กจักน้อยครับกะ ตามที่ผมได้ยินมาครับตามที่ผมได้ยินมา ประวัติครับ ประวัติ วัดขุมคำ เพิ่นก็จะมีขุมคำนะครับเพิ่นจะมีขุมคำ กะเป็นเรื่องเล่า พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายเพิ่นเว้าให้ฟังครับเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นเว้าให้ฟังว่าวัดนี่ จะมีขุมคำอยู่สองขุมครับ เพิ่นก็จะมาหาไปครับเพิ่นก็จะมาหาไปพูดล่ะ เมื่ออำเภอตะการพุ่นครับ ไปคู่หลู หาบใส่คุเอาคำหาบใส่คุเมื่อ เมื่อหอด อำเภอตะการจังหวัดเอิ้นคุหลูครับน้องคุหลู อืมภาษาบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นคุหลูแต่ว่าสมมื้อนี้ทนตั้งเป็นทางการน่ะ เป็นอำเภอตะการพืชผล นี่แหละครับ จริงบ่จริงผมก็บ่ฮู้แต่ว่าผู้เฒ่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่า เขาเจ้ามาหาบค่ำจากนี่ล่ะครับจากคุ้มค่ำนี่ไป สิลงเมื่อพุ่นละทางเมืองอุบลพุ่นละครับ ว่าท่านนี่คุไปรู้อยู่พุ่นไปรู้ลงน้ำไปรู้ลงห้วยลงหองลงหนอง อยู่หนองคุรู้ก็เลยเอิ้นหนองคุรู้ นี่ครับประวัติครับก็ จริงแท้แน่นอนแนวใดกับผมก็บ่ฮู้เด้อครับพี่น้องเป็นเรื่องเล่า ของชาวบ้านครับเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้าน นี่ครับ ก็เป็นเทื่อแรกครับเทื่อแรกที่ผมมา ถ่ายตลาด อำเภอกุดข้าวปุ้นครับส่วนมากก็จะถ่ายอยู่ ศรีเมืองใหม่โขงเจียมตะการพืชผลครับ นี่ครับถือว่าเป็นเทื่อแรก เดี๋ยวผมพายางเบิงพาบรรยากาศครับ การค้าการขาย แม่ค้าแม่ขาย คนมาขายสิ่งขายของ นี่ครับต่างคนต่างทำมาหากินครับต่างคนต่างมาสร้าง ฝันครับโอ้ย เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างเต้นน้อยๆเอิ้นเห็ดบดพอใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาแก่เข้ามาเฒ่าเข้ามาก็เอิ้นเห็ดกระด้าง นั่นครับเป็นไอ หมักหอย หอยเดือ หน่วยกำลังงามเนาะ เออไปถ่ายดากไปเรื่อยแล้ว เออ อืม อืม หน่วยกำลังงาม อืม หน่วยน้อยก็เต็มดีแล้ววะ นี่ครับ กบ กบธรรมศาสตร์เนาะ
แม่นครับป้าแม่นนะ
กบ กบกบธรรมศาสตร์เด้อครับ
โลสองขีดครับ
ขายโลจังไหนครับขายโลจังไหนนี่
หอยเดือปะ
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาท โลละร้อยห้าสิบบาทเลือกได้ ผู้ใดมักน้อยๆก็เลือกน้อยๆครับผู้ใดมักน้อยใหญ่ก็เลือกน้อยใหญ่ๆ อืม อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่ง ครับผมพาย่างเบิ่งจักเล็กจักน้อยหนึ่ง เอ้ยบักหอย
เก็บ ข้าวขวดเป็นขวด
เป็นพวกผักย่างอังหญ้า เฮ้ย เป็น ผักหอมผักซี่ปูปลาหน้าน้ำ เออ แมงจีโป่ม มะหอย หน่อไม้ หน่อไม้แล้วจักแล้ว ต้นมักซีดา
ต้นมักสีดา
เออเป็นต้นเบี้ย
บ่มีเม็ดบ่มีใน
อืม บ่มีในแล้ววะสายพันธุ์บ่มีใน ไร้เมล็ด
ไข่เมล็ด
อืมไร้เมล็ด
ต้นละเจ็ดสิบบาท
ต้นละเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทแล้ววะ ต้นหนึ่งเบี้ยหนึ่ง ผู้ใดมักปลูก ผู้ใดมักปลูกก็ซื้อไปปลูกได้ครับ
ปลูกไว้สามต้นสี่ต้นก็พอได้กินเนี่ย
บักถั่วบักเขือ แม่นครับ เป็นหมากดีตัวหมากซีดา โอ้ยคันเอาไปปลูกสามสี่ต้นกินบ่เบิดดอก
รสชาติ
<laughs> เนาะกินบ่เบิดเลย แต่ก็ไข่ได้ปลูกขึ้นซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็เป็นหมากแล้วได้นี่
ไม่ปลูกสามเดือนสี่เดือนก็เป็นเลย
แม่น เป็นหมาก อาฟ้าย่างเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ เป็นแนวอยู่แนวกิน โอ้ นี่ครับ เป็นอาหารสำเร็จ เป็นอาหารสำเร็จ โอ้ยผักกาดเรา ผักกระแบบงามงาม ผักกระแบบงามงาม ข่า ข่าเหลืองเนาะข่าเหลืองข่าเหลือง ข่าเหลืองใส่ต้มไก่สุดยอดเลย <laughs> หอม แม่นเรา แซ่บหอมเราอะ อันนี้ผักขาดบ่นี่ผักขาดได้นี่เนาะผักขาด
ออมใส่กบใส่ปลาใส่เอียน
อืม ออมใส่ กบใส่ปลาใส่เอียน
ใส่อันนั้นนะน้อง
เออ หน่อไม้แล้วก็ปอกมาอย่างดี แล้วปอกแล้วอ่อนนะ กำลังแกงแซ่บได้นี่ แนวนี้ละมันแกงแซ่บหน่อไม้
ยามนี้แหละมัน
แม่น
อ่อน
โอ้
ไม่ละ
บักหอยเหรอ บักหอยบักฮุง อู้ทางผลกอยเด้อครับ กอยแล้วเฮ็ดเป็นถ้วยเป็นถ้วย กลอยผู้ใดมัก อ่ะ หันมาถ่ายทางนี้ใหม่ เป็น เป็นมันนี่ยังนอนนี่มันนี่ยังนอมันนี่ยังครับ
มันหาที่
มันห้านาที เออมันห้านาที
มันหาหน้าที่หนึ่งเป็นชั่วโมง
<laughs> หนึ่งเป็นชั่วโมงแล้วอะ มันห้านาทีซื้อห้านาทีโอ้เราปอก เพิ่งเราปอกมาใหม่ เราไปหาเราก็มาปอกไปนี่ เทิงขายเทิงปอก
นี่อีสานของแท้
นี่ของแท้ละตัวนี้
ของแท้เลย
อ้าวแล้วจีมมาพร้อม
แมนครับ
น่ะแล้วจีมมาพร้อมเด้อบักหอย
นี่บกพร้อม
เจ้าบาทละบกบก
เก้าครับ
บกสาวโอ้พี่แต่บกขัวเนาะ กันดอกขัวใคร
ขัว
บ่เราบ่ได้ขัวมาติ
ครับ
กันดอกขัวใครอยู่
อุ้ยปอกยากอยู่ด้วยครับ
บกหอยก็เท่าไหร่บกหอยก็เศร้า
ครับผม
หอยก็เศร้า
ยางละเศร้าครับผม
อย่างละเศร้า อยากได้บกบกนี่นะพี่แต่เจ้าบกขัวมาโอ้ยกินจังแน่เนาะ
ผมมันยังไม่อยู่ว่าได้แต่ขัวยากแล้วพูดอะไร แถวนามันจะขัวมาอยู่เพราะฉะนั้นที่ตัวนี้ต้องขัวนะ
อืม เอ้าบ่ทันเอาดอกแนวบ่ขัวเพราะว่าสิได้บ่ได้ลงมาบ้านง่ายนะมันสิไปเรื่อยๆว่าสิกินไปนำทางนะ เอออาหารสำเร็จเรา คักหลาย มีแกงมีหอดแกงอันนี้มกอีหยังครับ
หมูปลาซิวกับปลาขาว
มกปลาซิว มกปลาซิวประเภทมกมีเด้อครับ ประเภทมกปลาซิวแบบบ้านๆเฮา เอ้ย ก็มีหดเบี้ยผักได้นี่เนาะ เป็นเบี้ยบ่เป็นเบี้ย เบี้ยผักผู้ได้มักปลูกครับ อืมเอามาปลูก แม่นผู้ได้มักปลูกมักฝังผู้ได้มักรดน้ำรดให้เอา มาหาไปปลูกครับพี่น้อง
ปลูกไก่
ตลาดนัด
มาหัวมา
บ้านคุ้มค่ำหรือว่าอยู่บัดวัดคุ้มค่ำครั้งแรกครับเทื่อแรก เทื่อแรกที่ผมได้เดินทางมา ตลาดนัดนี้ครับ ตลาดนัดเพิ่นก็ใหญ่เด้อครับพี่น้องก็ใหญ่ อู้เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพี่ เป็นบักหอย <laughs> เป็นบักหอยเด้อ หอยเดือ เออ นี่แหละ ของแซ่บอยู่นำผู้มักเพิ่นว่าผู้ใดมัก บักหอยก็ซื้อบักหอยเด้อครับเด้อ มีอยู่เด้อครับ ทางนี้เป็นประเภท ของอยู่ของกินครับเป็นไก่ เป็นไก่เป็นหมูเป็นฮอทดอกเป็นลูกชิ้นเป็นเนื้อ เอาเอาเอาอวยมาครับอวยมาทางพี่ โอ้ยหมักทั่วผู้ ยอดบักอื้อ โอ้ คึกคักคึกคักคึกคักขนาด นี่ครับตลาดนัด บ้านคุ้มค่ำหรือว่าวัดคุ้มค่ำแล้วแต่บ่ได้จะเอิ้นผมก็บ่ฮู้จะเอิ้นคือกันล่ะเพราะว่าอยู่ในวัด โอ้ยบักฮุงเรา บักฮุงเฮ็ดเอาเปาะไอ้แปะอยู่ โอ้ยบักหอยก็หน่วยใหญ่คักเนาะบักหอยอันเนาะ หอยหน่วยใหญ่ๆ โอ้ เอาผู้ใดมักออม หอยใหญ่บ่แม่นหอยน้อยแล้ว เออเอาเอา นี่เป็นประเภทปลา อู้ ปลาซิวตัวใหญ่ๆปลารด หนัง โอ้ ข้างนี้เราใส่รถเข็นมา
ไอ้ยุ่ยมันเอาไป หาโลกของว่าหัน
โอ้ มีวัตถุยางเป็นพริกเป็นเขือ อู้ นี่แล้วแต่เทคนิคไผมันในการค้าการขาย ในการทำมาหากิน เฮ้ย มาได้จังไหนล่ะนี่ <laughs> หอย อ้อไต่ขึ้นมาจากพื้น หอยมันขึ้นมากินผักล่ะ เออเท่าเท่า เท่า เท่าผู้ใดมักลาบเท่าเด้อของอยู่ของกินแบบบ้าน
ยายก็บ่เห็นจัก
ๆแบบบ้านๆแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ไปบ่เขาได้บ่
โอ้ย
แข็งแรงกว่า
ฮ่า
ผู้นี้ยัง
มักหวาย
แข็งไปจองไป ดูกบ่ทอแม่
มักหวายมักหวายธรรมชาติ
เออต้นนี้บอกไว้ปลาบอกไว้
หวายป่าหวายธรรมชาติอันนี้มันไม่หยังกว่านี่
ไว้เขี้ยไว้เขี้ยตัวนี้ไว้
โอ้หวายเครือ
ไว้นางซื้อซื้อมะปลูก
อันนี้หวายเครืออันนี้หวายน้ำเนาะนี่
เออไว้นางกระน้ำก็กัน
หวายขม อืม
ไว้ภูมิ
เอาเอาเอาโอ้
ตัวนี้ซื้อเบี้ยมาเพราะว่า
นี่
ไว้ตัดนอก่อนว่าตัดนอมันจะเป็นหมา
โอ้มันเลยเป็นหมากอื เราว่าหวายตัดนอเราบ่ตัดนอมัน
เอามาตั้งแต่
เลยเป็นหมาก
มาแต่สกุลได้จะมาขาย
อืม เอา อ๋อมีหลากมีหลายด้วยครับตลาดนี่ครับ มีหอดหมากหวายมาขาย เอาเป็นพริกเป็นเทียม โอ้ย คือคักคือคัก คุณนะ อุ้ยประเภทปลาด้วยครับ เป็นปลาเป็นปิ่งครับ ปิ่งไก่ ปิ่งไก่ไก่ย่าง หรือว่าปิ่งอีหยังแหละแต่บ่ได้จะเอิ่นนะครับ โอ้ย คือคักนะครับคือคักตลาดนัดนี่ครับ เป็นเทื่อแรกแหกมานที่ผมได้เดินทางมานี่ครับ เราก็มาตักมาแต่ง ของอยู่ของกินอาหาร มาตักมาแต่งนี่ครับนี่เลยครับอู้แบบหลากหลาย แบบหลากหลายเลยครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ยังเศร้าๆอยู่ครับ ยังเช้าเช้า ยังเศร้าๆอยู่ นี่ครับ มีหลากมีหลายมีทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นตลาดนัดใหญ่ด้วยครับ ตลาดนัดใหญ่ๆ ถือว่าใหญ่แล้วครับตลาดนัดนี่ นี่ครับผู้คนกันหลาย อืม ค่อนข้างจะคึกคักครับ อืมเห็ด เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม อืมประเภทขัวครับ อืมขัวแมงจีน่ายแมงจีรอ เอ้ย คึกคักคึกคัก คึกคักเป็นพวกปลาครับ ปลานิ่น ปลาดุก ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆงามๆ เอา ยางเพียนมาทางนี้ครับ ผ้ายางเบิงคักๆตลาดนัด ใหญ่ๆหวดอู้ หวดเรา ก็ใส่ติวขนาดเลย อู้หวด โอ้คักคือกันเลย คักคักคัก เฮ้ย ปลาแห้ง อ่าปลาแห้งเราตากแบบ ใส่ถาดใส่จานตาก
เมื่อได้นี่
พริกป่นพริกแห้งกระเทียม
ตามราคานะ
ผู้ใดมักปลูกครับมักปลูกมีหัวต้นดอกไม้ด้วยครับ ต้นดอกไม้ ต้นพริก ต้นพริกต้นมะละกอ ดอกแค่ มะเขือนี่ครับ มีหลากมีหลายผู้ใดมักปลูกมักฟัง มาครับมา ตลาดนัด บ้านคุ้มค่ำหรือว่าวัดคุ้มค่ำครับนี่ ค่อนข้างที่จะมีคนมาสนใจอยู่เด้อครับ มีคนสนใจ นี่ครับ งามอยู่เด้อครับ ดอกไม้ที่ครับงามงาม ดอกดาวเรือง อ้าวหลังจากเดินตลาดมาแล้วครับพาแวะมา วัด พระเจ้าใหญ่คุ้มคำ นี่ครับ เพราะว่าตลาดนัดเมื่อนี้เป็นตลาดนัดวันอังคารก็อยู่ในบริเวณวัดครับ นี่ครับเพิ่นก็ ทางเขามาเพิ่นเทคอนกรีตเทหยังอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่ง ภาพบรรยากาศ จักเล็กจักน้อยในวัดในว่า ก็น่าจะมีหม่อง ท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆพ่อ เป็นแนวธรรมชาติครับเป็นแนวธรรมชาติพ่อให้พี่ให้น้องเฮาได้ มาแวะพักผ่อนหย่อนใจครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับหลังจากเดินตลาดมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพายางเบิงจักเล็กจักน้อยครับกะ ตามที่ผมได้ยินมาครับตามที่ผมได้ยินมา ประวัติครับ ประวัติ วัดขุมคำ เพิ่นก็จะมีขุมคำนะครับเพิ่นจะมีขุมคำ กะเป็นเรื่องเล่า พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายเพิ่นเว้าให้ฟังครับเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นเว้าให้ฟังว่าวัดนี่ จะมีขุมคำอยู่สองขุมครับ เพิ่นก็จะมาหาไปครับเพิ่นก็จะมาหาไปพูดล่ะ เมื่ออำเภอตะการพุ่นครับ ไปคู่รู้ หาบใส่คุเอาข้ามหาบใส่คุเมื่อ เมื่อฮอด อำเภอตะการจังหวัดเอิ้นคุรู้ครับน้องคุรู้ อืมภาษาบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นคุรู้แต่ว่าซุมื้อนี้ทนตั้งเป็นทางการน่ะ เป็นอำเภอตะการพืชผล นี่แหละครับ จริงบ่จริงผมก็บ่ฮู้แต่ว่าผู้เฒ่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่า เขาจะมาหาบค่ำจากนี่ล่ะครับจากคุ้มค่ำนี่ไป ที่ลงเมื่อพุ่นละทางเมืองอุบลพุ่นละครับ ว่าท่านนี่คุไปรู้อยู่พุ่นไปรู้ลงน้ำไปรู้ลงห้วยลงหองลงหนอง อยู่หนองคุรู้ก็เลยเอิ้นหนองคุรู้ นี่ครับประวัติครับก็ จริงแท้แน่นอนแนวใดกับผมก็บ่ฮู้เด้อครับพี่น้องเป็นเรื่องเล่า ของชาวบ้านครับเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้าน ว่าท่านนี่ข้อมูลในความจริงครับในความเป็นจริงนี่ครับ สระจะมีหนองน้ำอยู่นี่หนองหนึ่งครับนี่ นี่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  น้ำจะออกบ่อตลอดมีน้ำตลอดปีตลอดแล้งเด้อครับ นี่ เป็นบ่อน้ำสร้างทิพย์เพิ่นว่า ตั้งแต่สมัยก่อนเด้อครับนี่ก็ยังมีร่องรอยอยู่เด้อครับยังเหลืออยู่ มีร่องรอยยังเหลืออยู่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพายางเบิง ยางเบิงยางชมภาพบรรยากาศครับ นี่ครับ มียักษ์ตนหนึ่งครับอยู่นี่เพิ่นกับเทวดาแต่เพิ่นสี่ไปทางพุ่นก็น่าจะไปทางคุ้มค่ำพุ่นละครับ นี่ นี่ครับเป็นเรื่องเป็นราว ที่ปู่ย่าตายาย เพิ่นบอกให้ฟัง หรือผมได้ยินมา แต่ว่าจริงเท็จแนวใด ก็บ่ฮู้เด้อครับพี่น้องอันนี้ ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องเล่าครับก็ เรื่องเล่าจากชาวบ้านก็เพิ่นอาจจะจื่อผิดจำถูกแนวใดก็บ่ฮู้คันถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับนี่ครับ อันนี้ครับที่เห็นอยู่นี่ครับนี่แหละครับเป็นขุมคำ เป็นหลุมที่ มีคำสมัยก่อนครับ มีคำสมัยก่อน เฮ้านี่ผ้าเบิงครับ นี่เบิง นี่ครับเป็นขุมเป็นหลุม นี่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 เบิงที่ครับข้างล่างนี่ นี่เพิ่นใส่กุญแจไว้อย่างดีเลยครับหอดยามเพิ่นมีบุญมีหยัง หรือนักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็จะมาหยอดเงินถิ่มเงินลงนี่เป็นความเชื่อไผมันนะครับ เป็นเงินเหรียญเงินบาทอีหยังก็ถิ่มปอกแรกปอกแรกลง นี่ครับ นี่อีกขุมหนึ่งครับ นี่ก็เป็นหลุมคือกันครับนี่ครับ คำนะเพิ่นเอานี้เบิดแล้วล่ะครับ คือคำบอกเรา แต่พอแต่แม่แต่โบราณ นี่ครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งไปพูนจักเล็กจักหน่อยครับ